เคยมีใครถามคุณไหมว่า หัวใจของอยุธยาอยู่ตรงไหน วันนี้ Ayothaya Mahanakhon จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เศียรพระในรากไม้ที่วัดมหาธาตุใจกลางเมืองอยุธยา เศียรพระองค์นี้ไม่ได้ถูกสร้างให้โดดเด่น ไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อถ่ายรูปสวยๆ แต่เกิดจากความเสียหาย ความสูญเสียในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาแตก มีคนตัดเศียรพระองค์นี้ทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ พอวันเวลาผ่านไป รากของต้นโพก็ค่อยๆโอบล้อม ค่อยๆห่อหุ้มด้วยความเงียบ และสร้างภาพที่คนทั้งโลกต้องหยุดดู นี่ไม่ใช่แค่เศียรพระ แต่คือคำสอนที่พูดโดยไม่ต้องใช้เสียง เพราะแม้จะถูกทำลาย ศรัทธาก็ยังหยั่งราก แม้จะถูกตัดขาด ความสงบก็ยังมีอยู่ บางทีคนเราทุกคนก็เหมือนเศียรพระองค์นี้ เราเคยบาดเจ็บ เคยถูกทิ้ง เคยแตกสลาย เมื่อใจเราหยั่งรากลึกพอ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติและความเป็นจริง เราก็จะสงบได้ แม้จะไม่สมบูรณ์ นี่แหละค่ะ คือหัวใจของอยุธยา หัวใจที่แม้จะเคยถูกแผดเผา แต่ก็ไม่เคยตาย วัดมหาธาตุไม่ใช่แค่ซากโบราณ แต่เป็นบทเรียนของการเยียวยา และการยืนหยัดด้วยสติ